น้ำมันต้องใหม่
อ่า แน่แน่แน่ที่พิเศษก็คือน้ำมันต้องใหม่ด้วยนะครับ แม่บอกว่าน้ำมันต้องใหม่ด้วยนะ ถ้าน้ำมันเก่าเอามาใช้แล้วเป็นยังไงแม่ เฟรนช์ฟรายครับท่านผู้ชม นะ หลักการทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ายากไม่ใช่ว่าง่าย เช่นผมบางภูเขา นะครับ เชฟเขาก็จะใช้ประมาณนี้ครับไฟครับ ไฟประมาณไหนครับแม่
ไฟกลาง
ไฟกลางนะครับอ่อนก็ไม่ได้ แรงก็ไม่ได้ ไฟกลางนะท่านผู้ชม บางคนบอกว่าทอดเฟรนช์ฟราย ใครก็ทอดได้ ใช่ครับแต่จะทอดสีสวยแบบนี้หรือเปล่า เนี่ย ทอดในสีสวยแบบนี้นะครับ เอ่อขอโทษนะครับแม่ทำไมถึงคนอย่างนี้ครับ
ต้องให้มันสุกทั่วกันตลอด
นั่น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 ท่านผู้ชม ต้องคนให้มันสุกทั่วกันนะ บางคนทอดทิ้งไว้อะ กลับมาเป็นถ่านเลยก็มี นะครับ
อันนั้นถูกทอดทิ้ง
เอาใส่กระทะ แล้วไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะ ต้องคอยคนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่คือเทคนิคหรือว่าสูตรการทอดเฟรนช์ฟรายแบบง่ายๆเลย อ่ะชมไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเห็นสีเริ่มเปลี่ยนแปลงไหมครับ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่นะครับกลับไปกลับ
น้ำมัน น้ำมันต้องใหม่
อ่า แน่แน่แน่ที่พิเศษก็คือน้ำมันต้องใหม่ด้วยนะครับ แม่บอกว่าน้ำมันต้องใหม่ด้วยนะ ถ้าน้ำมันเก่าเอามาใช้แล้วเป็นยังไงแม่
มันจะเหม็น
น้ำมันเก่ามันจะเหม็น
เฟรนช์ฟรายจะเหม็น
เฟรนช์ฟรายมันจะเหม็น
แล้วก็ทำให้ดำ
ทำให้ดำด้วยคือทอดแล้วก็ทิ้งเลยนะน้ำมัน
ใช่
นี่ครับน้ำมันทอดเฟรนช์ฟรายต้องใหม่ ห้ามเอาน้ำมันเก่ามาใช้ด้วยนะครับมันจะทำให้เฟรนช์ฟรายเหม็นแล้วก็ดำไม่อร่อยเสียรสชาติเลย ครับสีเริ่มได้แล้วครับได้แล้วเหรอครับเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้วก็ ตักใส่ตะแกรงนะครับเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้เส้นอยู่ที่ประมาณสามทับแปดนะครับ สิบมิลนะครับจะอร่อยมากเพราะ กรอบ นอกนุ่มในนะ นะครับ นี่คือเทคนิคการทอดเฟรนช์ฟรายง่ายๆท่านผู้ชมเอาไปใช้ได้นะครับ ง่ายๆครับซื้อมาทอดกินเองก็จะเป็น สีสวยแบบนี้แล้วก็รสชาติอร่อย นะครับก็จะผึ่งไว้ให้เย็น แล้วก็ให้น้ำมันสะเด็ดนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับเราก็ทอดประมาณนี้ ขอบคุณแม่นะมากนะครับที่ให้ความรู้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามส่องหาของกินไว้ครับเจออะไรอร่อย น่าอร่อย เจออะไรน่าอร่อยหรือว่าเมนูเด็ดๆร้านอาหารต่างๆนะครับ เราก็จะถ่ายลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ส่องหาของกินขอบคุณมากครับ